ดูการเปลี่ยนแปลงของสถานีรถไฟราชบุรีนะคะ อาคารที่เห็นสีขาวๆน่ะเป็นอาคารสถานีรถไฟเก่า ซึ่งเราซื้อตั๋วตรงนั้นน่ะเป็นเวลาจำไม่ได้ว่ากี่สิบปีนะคะ เดี๋ยวจะไปค้นประวัติอ่ะ แล้วก็ส่วนที่ป้ายืนอยู่เนี่ยเขายกระดับขึ้นมาเนี่ยเกือบจะครึ่งหนึ่งของอาคารเดิม ชานชาลาที่เกิดใหม่จะสูงกว่าระดับเดิมนะ เกือบเกือบสองเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ชานชาลาที่สอง ชานชาลาที่สาม ตอนนี้รางรถไฟเดิมอ่ะก็ไม่ได้ใช้ละ เอาละค่ะ ถึงนาทีสำคัญจะมีรถไฟเข้า ตามประกาศบอกว่าชานชาลาที่สามมาเที่ยวสถานีรถไฟราชบุรีค่ะ ในช่วง สามสี่ ปีมานี้เขาก่อสร้างนะ ใช้เวลายาวนานอ่ะ ออกมาแล้วก็ดูมีพัฒนาการอ่ะ เป็นรถไฟรางคู่ สิ่งที่ป้าชอบที่สุดก็คือระฆังค่ะ ระฆังทองเหลืองใบนี้น่าจะอยู่กับสถานีรถไฟราชบุรีมาอย่างน้อย เจ็ดสิบ ปีอ่ะ
สอง หก หนึ่ง ต้นทางจากสถานี กรุงเทพ ปลายทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่สามขอบคุณค่ะ Attention please, the arriving train is the
เสียงประกาศ
passengers traveling on this train, please kindly board in on platform number three.
รถไฟ เข้าสถานีนะคะ เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะ
Thank you.
ป้าแว่วไปไหมไม่รู้อ่ะ บางครั้งเหมือนมีภาษาจีนด้วยค่ะขบวนนี้ไปสวนสนปฏิพัฒน์ค่ะ ป้าอยากไปจังเลยอ่ะแต่
สวัสดีค่ะ
ดูเวลาแล้วใช้เวลาวิ่งถึงสองชั่วโมงนะ
คนไทยเปล่าคะ
การรถไฟคงต้องเผื่อเผื่อเวลาไว้บ้างแหละ คนขึ้นเยอะเชียวค่ะ ป้ารู้สึกชื่นชอบรถไฟเนี่ยมากๆเลยนะ แต่หาเพื่อนเดินทางด้วยไม่ค่อยได้อ่ะ
Hello.
มีรถไฟอะไรบอสซัมเหรอคะ อีกขบวนหนึ่ง
Go to หัวหิน
ที่ทางการรถไฟจัดนำเที่ยวในที่ต่างๆอ่ะ
Where you from?
ถ้าอยากนั่งนะนี่เจอชาวต่างชาติ
Huh? Good.
ป้าถามแล้ว
I have I have been there.
ป้าปากไวเชียวค่ะ เขาบอกเข้ามาจากเดนมาร์กนะคะ
I'm Thai people. Thank you.
ไปเที่ยวสวนสน อ่ะ
Oh, you can speak Thai very well.
ก็ ฝรั่งก็ คงจะ
Thank you.
เห็นเสน่ห์ของ รถไฟไทยอีกแบบหนึ่งนะคะ
Good trip. Good trip.
ที่ไม่เหมือนประเทศเขาอ่ะ ขบวนนี้เหมือนเป็นรถไฟที่ไม่ได้ติดแอร์นะ เอ๊ะหรือไงป้าไม่ได้สังเกตแบบละเอียดขนาดนั้นน่ะ แต่อย่างไรก็ตามป้าว่าน่านั่งเชียวแหละ นั่งไปเที่ยวทะเลสักพักหนึ่งแล้วก็ไปพักที่สวนสน หรือนั่งกลับขบวนเย็นๆก็ได้นะคะ ถ้าไม่คิดเยอะอะคิดว่านั่งดูรถไฟข้างทางไปเพลินๆน่ะ ในสถานีทำหน้าที่เรียบร้อยมากเลยค่ะ ป้าว่าเป็นอาชีพที่ต้องแต่งเครื่องแบบอะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวอะ เพราะเห็นทีไรก็แต่งอยู่ในชุดเนี้ย แล้วรถไฟคันนี้ขบวนนี้ก็เคลื่อนไป ป้ามองเห็นน้องคนหนึ่งอะตั้งกล้อง ลักษณะเหมือนเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ป้าก็เข้าไปพูดคุย เขาก็ให้ชื่อช่องมาค่ะ แต่ตอนนี้ป้าจำไม่ได้ละ อ่า แต่ป้าก็ติดตามเขาไปแล้วนะคะ ขบวนถัดไปน้องคนนั้นน่ะแนะนำป้าบอกจะมีหัวรถจักรค่ะ ป้าก็เลยยืนรออีกประมาณห้านาที
หัวรถ หัวรถจักรล้วนๆค่ะ
แล้ว ถ่ายมาได้ดั่งใจหวังค่ะ
น่ารักดีจังเลยมาแบบจิ้งจกหางกุด
รีวิวหัวรถจักรนะ ก็บอกว่าไปเป็นอะไร เผื่อคันหนึ่งคันใดมีปัญหา หัวรถที่จะลากขบวนมาเนี่ยมีปัญหาขบวนนี้หัวรถจักรนี้ก็จะไปเสียบทำหน้าที่แทน เดี๋ยวนี้ก็บอกว่ารถไฟอ่ะไม่ค่อยเสียเวลาเหมือนก่อนแล้ว ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ